ซอครับมีวิธีไหนช่วยผมได้บ้างครับ
ไหนอาการเป็นยังไงเอ่ย
เนี่ยตะขอแข็งมากเลยครับแกะไม่ออกเลยครับผมลำบากมือมากๆเลย
จริงๆด้วยดูสิเนี่ยใช้อะไรบิดเนี่ยตะขอเป็นรอยฟันปลาเต็มไปหมดเลย โอ้โหนี่ขนาดใช้ครีมบิดเธอยังบิดไม่ได้เลยนะซอมีตัวช่วยแบบนี้จ้า
ใช่ครับนี่ขนาดผมแรงเยอะๆแล้วนะครับนี่มันคืออะไรครับซอ
ตัวล็อกนาฬิกาไซส์8 บาทขนาดจัมโบ้จ้า
แล้วมันต้องต่อยังไงอะครับซอ
นี่เลยค่ะเราจะทำการตัดต่อนะคะกับตัวสายเลสนะแล้วเราจะใส่ตัวล็อกนี้เชื่อมเข้าไปค่ะเก็บงานให้เรียบร้อยสวยงามเลยเนาะใส่ก็ง่ายด้วยนะถอดก็ง่ายค่ะ
จัดมาให้ผมเลยครับซอผมขี้เกียจบิดตะขอแล้วครับไม่ไหวแล้ว
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวซอจะเปลี่ยนชีวิตการใช้เลสให้มันง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วจ้าเอามาส่งงานนะคะ
ไหนครับไหนครับเดี๋ยวผมขอลองใส่ดูก่อนนะครับ
นี่ไงลองดูนะ
อ๋อแกะแปรงนี้ออกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่มันเข้าไปมันดูง่ายมากขึ้นเลยครับซอ
ลองใส่เองดูนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีท่าของตัวเองในการใส่ตะขอหรือใส่นาฬิกาที่แตกต่างกันนะใส่ตามความถนัดเลยนะคะ
ที่ร้านก็มีให้เลือกทั้งขนาด 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท แล้วก็ 8 บาทนะจ๊ะ สามารถแวะมาที่หน้าร้านหรือส่งไปรษณีย์มาทำกับเราก็ได้นะคะ มาเปลี่ยนชีวิตของการใส่เลสของคุณให้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยการเปลี่ยนตัวล็อกแบบตะขอนาฬิกาแบบเรียบ ครบวงจรด้านวัตถุมงคลตัวจริงที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงและตลาดสดไอยราจ้า